พาไปดูที่ VinFast นะ เมื่อคืนเนี่ยมีเพื่อนๆถามมาว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ VinFast ขายของก็ขายไม่ได้นะ รีวิวก็ไม่ดีนะ แล้วจู่ๆหุ้นขึ้นอิบอายเลยนะฮะ ก็มันคืออะไรใช่ไหมมันคือโมลิเน็กใช่ไหมมันคือปั่นใช่ไหม คำตอบก็คือว่าเออประมาณประมาณนั้นแหละนะฮะประมาณนั้นแหละเออ บลูมเบิร์กนะก็มีการอธิบายแบบประมาณนั้นแหละนะว่ามันยากที่จะเชื่อนะว่าบริษัทที่ยอดขายเองก็ยังไม่ไม่มีเลยนะมันน้อยมากแล้วก็ loss ด้วยนะขาดทุนด้วย เพียงเพราะว่าเจ้าของรวยแล้วก็บอกว่าจะสนับสนุนเงินเข้ามาในบริษัทเนี่ยเท่านั้นนะ เอ่อหุ้นมันจะขึ้นเนี่ยมันก็ยากที่จะเชื่อในมุม fundamental ว่ามันดีจริงนะหุ้นตัวนี้ยังเดาอยู่นะสำหรับ Bloomberg ก็อันนี้ก็เป็นข่าวที่ต้องระวังกันนิดนึงแล้วกันนะอ่ะให้ดูบทสัมภาษณ์ของ ซี อี โอ ของ VinFast นะออกมาสัมภาษณ์ Bloomberg ว่าเป็นอย่างไร
Ultimately.
เดี๋ยวดูคำถามนะครับค่อนข้างจี้ใจดำพอสมควรนะฮะว่านี่ ดูนะพิธีกร Bloomberg เนี่ยถามว่า
Told Bloomberg that
นี่คือ การ นี่คือการอะไรนะ Marketing <laughs> ใช้คำว่า Marketing นี่คือกิจกรรม Marketing ของ VinFast หรือเปล่า <laughs> คือไม่ ไม่ มันมันดูไม่มีกำไรทำไม หุ้นมันพุ่งกระโฉดนะฮะอันนี้คือการปั๊มเงินเรียกแถวว่าเรียกปั่นนะปั่นให้มันเรียกเรียกแขกหรือเปล่า Marketing หรือเปล่านะอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูทาง ซี อี โอ ตอบมานะดูคำถามแรกก็ร้อนแรงแล้วนะ
Had told Bloomberg that that VinFast had told Bloomberg that the purpose of going public via SPAC was not to raise funds, Madam Thuy. Was this just a marketing exercise?
<laughs> ชัดปะเขาบอกว่าเออเหมือนวิน VinFast จะบอกบลูมเบิร์กเอาไว้นะว่าเฮ้ยการไอไอการเข้าตลาดครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของการระดมทุนไม่ได้อยากจะ raise fund นะฮะเป็นแค่เอ่อ marketing exercise <laughs> โหดนะคือประมาณว่ากูรวยอยู่แล้วกูไม่ได้อยากได้ raise fund นะเพราะฉะนั้นนี่คือ marketing exercise จริงหรือเปล่าอ่ะลองฟังต่อ
To get VinFast's name out there?
Um, thank you. Uh, we have been working on the U S listing for like two years, and we're very happy that, uh, we, we made it today. We, um, VinFast has become a publicly listed company in, in the U S. Um, it's not just a mar- <laughs> it's not a marketing, it's just a, a, a milestone that we want to achieve as, um, on path of becoming a global company.
มันไม่ใช่ marketing นะคะ อืม
Madam Thuy, I, I've covered many electric vehicle makers that have gone public via SPAC. I won't list them, but not many of them have been successful thus far. Do you need to raise more capital? Are you speaking with sovereign wealth funds, as an example, to raise capital to grow quickly here in the United States?
Um, I mean, one thing you should uh, notice that we are very different from a lot of uh, E V companies that have gone public uh, by way of SPAC. Uh, we already have a lineup of vehicles. We have seven models of E Vs uh, that uh, we have announced to the market. Uh, we have manufactured um, about hundred thousand vehicles. We
อ่าก็บอกว่าต้องคุณคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่า VinFast เนี่ยค่อนข้างแตกต่างจากบริษัท อี วี อื่นๆนะครับ การเข้าตลาดของ VinFast เนี่ยเราเข้าไปในช่วงที่ VinFast เนี่ยก่อนเข้าเนี่ยก็มีอยู่แล้ว เจ็ด โมเดล แล้วก็ Production Line เนี่ยก็ผลิตได้เป็นร้อยคันอยู่แล้วนะฮะ เรียกว่าเอ่อเราเข้ามาแบบค่อนข้างแข็งแกร่งว่างั้นเถอะนะ
We have delivered close to twenty thousand E Vs, mostly in Vietnam, but also in the U S, and
อืม อืมแล้วก็มีการส่ง มอบรถไป
uh, you know, we finished the homologation of our vehicles to the E U.
กว่าเอ่อ twenty thousand แล้วนะ สองหมื่น คัน
Uh, so we, we, we are very different from um, other companies because we are a lot more ready
ส่วนเรา ค่อนข้างจะแตกต่างกับบริษัทอื่น
uh, when we, when we get listed.
นะฮะ อืม
Madam Thuy, talk about those global ambitions, because
คือกำลังจะบอกว่า
you say you're different
เราไม่ได้อยากจะมาระดม พูดแล้วมันก็ตลกตลกเขาถามว่าตกลง you เข้ามาจะมาอยากมาระดมทุนจริง ๆ หรือเปล่าหรือยังไงเขาบอกไม่ใช่ marketing นะ แต่ว่าเราสิ่งที่เราเข้ามาเนี่ยเราเข้าเข้ามาในประมาณว่าเราเข้ามาแบบเราพร้อมแล้วอ่ะเราก็มีทุกอย่างแล้วนะเราจะเข้า <laughs> ทำไมก็ไม่มีตังค์ก็ประมาณว่าพร้อมแล้วนะ อาจจะไม่ได้ต้องการการระดมทุนซะเป็นหลักขนาดนั้นอะไรเงี้ย
Different from other E Vs, but what many an E V experiences during growing is recalls, is perhaps the odd critical, unflattering review, and you haven't managed to avoid that thus far. How do you navigate that here in the U S to rectify some perhaps the P R hit that you sustained from those poor reviews and recalls?
อืม
Actually, if you look at um, the reviews or the uh, publicity about us, uh,
นักข่าวนี่ก็จงใจถามที่มันแบบจี้ใจดำหลายเรื่องนะ VinFast นี่มีประเด็นเรื่องของการรีวิวว่ารถไม่ได้คุณภาพโน่นนี่นั่นเป็นดราม่าในอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็คุณมีวิธีการดูรีวิวหรือ feedback จากลูกค้าอย่างไรนะฮะประมาณว่าได้ดูหรือเปล่าเนี่ยไอ้ที่บ่นบ่นว่าเออรถรถไม่ดีเลยรถไม่ค่อยได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเขาพูดถึงรีวิวนิดนึงนะ
Uh, most of them are positive or at least neutral, right? Let's, let's wait and see.
<laughs> เขาบอกว่าแต่เขาก็ดูรีวิวแล้วนะ most of them นะ ส่วนใหญ่ก็คือชมว่ารถดี <laughs> ชมว่ารถดีนะครับหรือไม่ก็ neutral นะ let's in that way นะก็รอดูแล้วกันว่าเป็นงั้นหรือเปล่า
Right? Let's, let's wait and see. There have been uh, some uh, um, like negative reviews. We, we take them very close to our heart. We
มี negative review ด้วยนะ
reflect on the feedback
แล้วแต่เรา
of, uh, from, from those reviews, and we
ก็ เอามาดูอย่างใกล้ชิดเอามาปรับปรุง
um, make our vehicles better. We update the software when we make the vehicles better.
เราก็จะอัปเดต ซอฟต์แวร์ทำให้
We actually really appreciate
รถของเราดี ขึ้นอีกนะ
uh, the, the feedback uh, from um, the, the, the public, from the consumers, uh, because it's a way for us to,
เราเนี่ย happy อยู่แล้วนะมี feedback จาก ลูกค้าเนี่ย
um, to become better.
And it affects your own workforce.
อืม
Talk to us about the U S workforce. You consolidated
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อยากให้ฟังแค่นี้แหละนะ ยาวๆกว่านี้ไม่เป็นไรละ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย Fundamental ยังไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าหุ้นก็ขึ้นไปเยอะพอสมควร ก็ไปดูกันเองแล้วกันนะครับ ก็หลายคนบอกเป็นการเรียกแขกก็ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะครับ